ในหลวงและพระราชินี ทรงเปิดรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน เฉลิมรัชมงคล สนามชัยหลักสอง วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดจุดสามห้า น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลสายสีน้ำเงิน ส่วนต่อขยายณสถานีรถไฟฟ้าสนามชัย เขตพระนคร สถานีรถไฟฟ้าหลักสอง เขตบางแคกรุงเทพ ครั้นเสด็จถึงสถานีรถไฟฟ้าสนามชัย เขตพระนครกรุงเทพ มีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุข นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการคมนาคม นายชยธรรมพรหมสอนปลัดกระทรวงคมนาคม พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายสราวุธทรงวิไล ประธานกรรมการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย นายภัคพงศ์สิริกันธรมาศผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย นายปริวตรีวิศวเวชประธานกรรมการบริหาร บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้าจำกัด และข้าราชการเฝ้ารับเสด็จโดยมีประชาชนที่สวมเสื้อเหลืองมาจับจองพื้นที่บริเวณฟุตบาทริมถนนสนามชัยอย่างคับคั่ง จากนั้นเสด็จเข้าสถานีไปยังมณฑลพิธีประทับพระราชอาสน์ทรงรับการทูลเกล้าถวายสูจิบัตรและบัตรโดยสารรถไฟฟ้าที่ระลึก แล้วทรงลงพระประมาภิไธยและพระนามาภิไธยในสมุดที่ระลึก เสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการ โครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล ก่อนทรงรับการน้อมเกล้าถวายแบบจำลองรถไฟฟ้าและเสด็จไปยังแท่นพิธี ทรงกดปุ่มไฟฟ้า เปิดแผลคุมป้ายโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย เวลาต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จไปชั้นชานชาลาเสด็จเข้ารถไฟฟ้าพระที่นั่ง ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จไปยังสถานีรถไฟฟ้าหลักสองเขตบางแค กรุงเทพมหานคร ระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร โดยเส้นทางการเดินรถไฟฟ้านี้จะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างสถานีรถไฟฟ้าสนามชัย ไปยังสถานีรถไฟฟ้าอิสรภาพ และเปลี่ยนเป็นโครงสร้างทางวิ่งยกระดับที่สถานีรถไฟฟ้าท่าพระ จนถึงสถานีรถไฟฟ้าหลักสอง ใช้เวลา สิบสอง นาทีรวม เก้า สถานี โดยไม่จอดตามสถานีระหว่างทาง นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีกล่าวรายงานว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ดำเนินการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคลสีน้ำเงิน ส่วนต่อขยายช่วงหัวลำโพงบางแคและบางซื่อท่าพระ แล้วเสร็จคือช่วงหนึ่งสถานีบางซื่อ สถานีเตาปูนช่วงสอง สถานีหัวลำโพงสถานีหลักสอง และช่วงที่สาม สถานีเตาปูนสถานีท่าพระ ซึ่งเป็นเส้นทางต่อเนื่องของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเฉลิมรัชมงคล และปัจจุบันมีการเปิดให้บริการสำหรับช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สอง ช่วงที่สามครบถ้วนแล้ว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามลำดับ โดยเส้นทางส่วนใหญ่เป็นวงกลมครอบคลุมพื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นโครงสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินจำนวน สี่ สถานี และโครงสร้างรถไฟฟ้ายกระดับ สิบหก สถานี จำนวนรวม ยี่สิบ สถานี ซึ่งโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงิน ส่วนต่อขยายนี้เสนอเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระบรมราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระราชานุญาต ให้ใช้ชื่อเฉลิมรัชมงคล ซึ่งมีความหมายว่า งานเฉลิมความเป็นมงคลแห่งความเป็นพระราชา เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าดังกล่าว นับเป็นสิริมงคลและเกียรติประวัติแก่กระทรวงคมนาคม การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย และพสกนิกรชาวไทยเป็นล้นพ้น ซึ่งโครงการนี้รถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล ได้เปิดให้บริการแก่ประชาชนตลอดเส้นทางอย่างเป็นทางการแล้ว ในวันนี้เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้แก่ประชาชนมากยิ่งขึ้น ตลอดจนเป็นการลดปัญหาการจราจรตามนโยบายของรัฐบาล ภายหลังเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการเสด็จทรงเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล ส่วนต่อขยายณสถานีรถไฟฟ้าสนามชัยเขตพระนคร ถึงสถานีรถไฟฟ้าหลักสองเขตบางแคกรุงเทพมหานคร การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ทรงพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างเนืองแน่น ตั้งแต่บริเวณทางลงบันไดเลื่อนทางออกที่หนึ่ง สถานีหลักสองไปจนถึงบริเวณลานห้างเดอะมอลล์บางแค ก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต โอกาสนี้ทั้งสองพระองค์ทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสรวลและทรงมีพระปฏิสันถานกับพสกนิกรอย่างเป็นกันเอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่ทั้งสองพระองค์ทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรอยู่นั้น ผู้เฝ้าร่วมรับเสด็จต่างชูพระบรมฉายาลักษณ์ไว้เหนือหัว และเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ในหลวงสู้ๆและพระราชินีสู้ๆดังกึกก้องไปทั้งบริเวณ หลายรายยังได้เตรียมดอกกุหลาบสีเหลืองมาทูลเกล้าถวายด้วย